เอาละครับ ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Blacktto วันนี้ก็อยู่กับเกมสัประยุทธ์วิญญาจารย์สวัสดีนะทุกคน เออ ก็ดูเหมือนว่าก็มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะสำหรับกิจกรรมใหม่นะ ที่จะเข้ามาในวันที่ หนึ่งอ่าของเดือนใหม่เนาะก็ เรียกได้ว่าเดือนเดือนนี้ก็เป็นเดือนอ่าพฤษภาคมเนาะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกัน เออ ไปดูกันเลยไหนนี่อ่ะเออไม่ใช่นี่ดิ อันนี้ไง นี่ กิจกรรมช่วยเหลืออาชูล่านะทุกคนอ่ะก็เป็นกิจกรรมที่ ต้องเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่แบบว่าแจกของที่ค่อนข้างที่จะดีนะ ในเซิร์ฟเวอร์จีนกับเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันเนาะ ก็เดี๋ยวเรามาดูของรางวัลกันนิดนึงว่า ของรางวัลในที่นี้มีอะไรบ้าง เริ่มจากของรางวัลอันนี้เลย อันนี้จะเป็นของรางวัลทั้งเซิร์ฟเนาะ ก็แจกสูงสุดก็เออ ก็เริ่มตั้งแต่กระบี่แล้วก็เป็นตั๋วห้าใบกระบี่ตั๋วห้าใบกระบี่ตั๋วห้าใบแล้วก็เป็นพลังงานพลังงานแล้วก็เป็นแต้มอันนี้เนาะ เหรียญฉลองครบรอบเนาะเออ ก็มันน่าจะอีกนานนะวันนี้มันมันเพิ่งมาวันแรกนะคือของอันแรกก็เลยยังไม่ค่อยจะได้กันหรอก ก็เลยขอดูอันดับหน่อยสิอ่าอันนี้น่าจะเป็นอันดับเซิร์ฟ เซิร์ฟเวอร์ผมเนาะ อืมทำไมของรางวัลมันแบบแปลกๆนะ รู้สึกว่ามัน ไม่ค่อยไม่เท่าไหร่นะเออของรางวัลครบรอบเนี่ยไม่เท่าไหร่ อันนี้สำหรับเซิร์ฟเวอร์ผมเนาะ เอออันนี้ก็ของรางวัลก็แบบรู้สึกว่างั้นๆนะถ้ามันมันไม่มีเป็นให้เศษหรอวะหรือผมจำผิดวะ อ่าอันนี้จะเป็นแพ็คของทั่วๆไปเนาะ ของรางวัลก็อืม skin เหรอ อันนี้เป็นแค่ skin ธรรมดาเนาะ แล้วก็มีไม่กี่ skin ด้วย เฮ้ยไม่ดิอันนี้มัน skin ห้าดาวปะ อ๋อไม่ใช่อันนี้มันคนละ skin กัน นี่ริวเออร์หลงอู้ไม่ได้แย่นะ skin นี้ อืมไอไอตู้ธรรมดานี่ ผมว่าของมันแปลกๆนะ คือผมเหมือนผมจะจำได้ว่าไอของตู้ธรรมดาเนี่ยมันมันมีวงแหวนให้ด้วยหรือเปล่าวะหรือผมจำผิด อ๋อไม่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 จำจำจำผิดถูกละอันนี้มันมาจากตรงนี้นี่หว่านี่นี่ ผมจำได้ว่ามันจะมีแหวนมาให้เราได้ทำการเลือกอะ่ะมันเป็นแหวนมดกับแหวนแมงป่องอะเนาะ อืม ก็ไอ้ตู้ตัวนี้มันก็จะให้กระบี่ด้วยอ่ะมันให้กระบี่แล้วก็ให้เป็น ชิ้นส่วนของไอ้ artifact ซิลหลัวเนาะแล้วก็เป็น อ่ะถูกละถูกละอันนี้เป็นชิ้นส่วนของกระบี่ซิลหลัวหมดเลยอ่ะทั้งทั้งของเก่าทั้งของใหม่ แล้วก็เป็นแพ็คอันนี้เป็นแพ็คเพชรแล้วก็ได้เป็นแต้ม แต้มของซิลหลัวเนาะแล้วก็อันนี้เป็น ไอ อาชูราชักดาบนะ ก็ให้เป็น skin ห้าดาวเนาะ skin ห้าดาวนี่มันมีอยู่ อืม ของรางวัลก็เดี๋ยวดูก่อนนะ เออ อันนี้ อันนี้ของรางวัลเหมือนอยู่ เหมือนอยู่ เหมือนอยู่ เออ ก็เหมือนเหมือนกับเซิร์ฟเวอร์ที่เหมือนเหมือนอันที่ผมได้ในเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันนะ ก็คือมันจะเป็นที่เลือก skin ระดับห้าดาวเนาะห้าดาวแดง เออ ถามว่า skin อันนี้คุ้มไหมผมมองว่ามันก็ดีนะสำหรับบางคนที่แบบว่าไม่ทันช่วงที่แบบว่าอัพ skill เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่อัพ skill ดิอัพตัวขึ้นห้าดาวอะ่ะ ก็คือสามารถได้จากกิจกรรมนี้ได้ไม่ว่าจะเป็นปูกระบี่นะ อ่าโพซิตงหลงหลงแล้วก็เป็นหกปีกหกปีกร่างนี้มันอันนี้ปะร่างที่มันสุ่มเนาะ จริงๆก็อยากได้หกปีกอยู่นะถึงจะไม่ได้เล่นแล้วแต่ก็อยากได้ <laughs> เอ้ยถังฮาวก็ไม่เลวนะเออ แต่ก็อย่างที่บอกมันออกมันน่าจะออกยากนั่นแหละ แต่ข้ออะไรของรางวัลมันมีทั้งหมดประมาณกี่อันเนี่ย สิบสี่อันเนาะสิบสี่อันนี้นี่คือสิบสี่อันในเซิร์ฟเหรอหรือยังไง แต่ทำไมตรงนี้มันเขียนเหลือสองอันวะ เดี๋ยวขอลองอ่านก่อน ในขณะที่ช่วยเหลือเทพอชูราเรียกเทพปรปักษ์เนาะในเวลานี้สามารถใช้ในกระบี่มารล่าสมบัติผ่าม่านหมอกได้ หลังใช้กระบี่มารล่าสมบัติม่านหมอก เมื่อภาพที่ปรากฏเหมือนกันทั้งหมดจะได้รับ ของรางวัลตามนี้นะ อืมหลังถึงจำนวนครั้งที่การันตีแล้ว จับรางวัลดูครั้งต่อไปจะได้รับรางวัลแน่นอนหากรางวัล หลายรายการ เข้าสู่รอบการันตีพร้อมกันจะได้รับการจับเพียงแค่ครั้งเดียวก็จะได้รางวัลการันตีจำนวนครั้งที่สูงสุดก่อน ก็คือยังไงก็คืออ๋อ ก็คือการันตีแรกมันคือสิบ สิบสี่อันใช่ปะ สิบสี่อันอ่ะมันจะการันตีเป็นอันนี้เนาะ มันจะการันตีเป็น เออ เป็นใน skin ฮะ skin ห้าดาวแล้วก็ สิบเก้าอันมันการันตีเป็นอะไรเนี่ยการันตีเป็นอกเหรอ อกฟิวชั่นปะ อ่าเป็นอกฟิวชั่นของ อันนี้ถังห้าวเนาะอันนี้เป็นแขนฟิวชั่นของ ปูกระบีแขนฟิวชั่นของ เสี่ยวอู อ๋ออันนี้ของโพเซตงเหรออ๋อแขนฟิวชั่นของโพเซตง แล้วก็อันนี้เป็นแขนฟิวชั่นของหลงหลงเนาะ อันนี้แขนฟิวชั่นเสี่ยวอู แขนฟิวชั่นพี่ซาน อันนี้เป็นขาฟิวชั่นของเสี่ยวไปใช่นะ อืมอันนี้อ่ะอันนี้เป็นฟิวชั่นของมังกรขาว อันนี้ก็แขนมังกรขาวแล้วก็ขาม้าน้ำ อืมแล้วก็เป็นอันนี้แหวนแสนปีเหรอ แหวนสองแสนปีมันได้ตอนยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่น่าจะเปลืองพอสมควรว่ะ แต่อันที่ควรจะได้นะมันคืออันเนี้ยสี่สิบเก้า อืม แอบรู้สึกว่ามันแพงๆไงก็ไม่รู้นะ งั้นแสดงว่าเราน่าจะได้ของพวกนี้รัวๆเลย แล้วก็พวกเนี้ยเนี่ยนะ skin นี่จะได้หรือเปล่า skin นี่คืออะไรไหนดูซิ skin นี้ก็ได้อ่า ก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะ skin มันก็แบบมี skin สวยๆอยู่ เออเนาะ ของโดยรวมก็คือมันเหมาะสำหรับคนที่แบบจะทำอันนี้นะ จะทำไอ้แหวนขึ้นล้านปีนะ อย่างผมผมเองก็เตรียมที่จะทำขึ้นล้านปีละ
怨恨最。
คือตอนนี้มันมันตันอยู่ประมาณที่แปดแสนหนึ่งเนาะ คือมันขาดไอ้แหวนแมงป่องกับแหวนมดนั่นแหละ ก็เดี๋ยวไหนๆก็ได้ไหนแล้ว เดี๋ยวเราลองไปจุดพลุกันดูสักหน่อยก็แล้วกันเนาะ อ่าว่ามันหาจากตรงไหนได้บ้าง เออตะกี้ผมก็ลืมดูเลยว่ามันหาจากตรงไหนได้บ้างวะ อ่า ส่วนวิธีรับเนาะ วิธีรับก็อ่าได้จากการที่เราทำ quest เนาะ อ่าใช้พลังงานใช้สุ่มกาชาสองรอบ แล้วก็เป็นเติมเงินทุกวันเนาะ วันละร้อยห้าสิบ เอ้ยร้อยหกสิบเนาะ ส่วนกิจกรรมนี้ล่ะ กิจกรรมนี้ก็เป็นกิจกรรมที่ใช้พลังงานเหรอ อ๋อ ใช้พลังงาน หนึ่งหมื่นสองพัน แล้วก็ใช้เพชรครบทั้งหมดเท่าไหร่เนี่ย ใช้เพชรครบ สามหมื่น เนาะ ก็จะได้มาประมาณเท่าไหร่เนี่ย ยี่สิบหก เนาะ สามสิบหก สี่สิบหก ห้าสิบหก หกสิบหก อ๋อ ได้ประมาณ หกสิบหก อันนะ สำหรับการใช้เพชร สามหมื่น ก็ อืม จริงๆอ่ะ เพชร สามหมื่น อ่ะ คือมันสามารถ เออ คือเราสามารถเอาเพชรไปซื้อไอ้กระบี่ในส่วนตรงนี้ได้มั้ง เนี่ยเนี่ย ผมจำได้ว่าไอ้กระบี่ กระบี่นะ ไม่เดี๋ยวต้องดูตรงนี้ นี่เนี่ย ไอ้กระ ไอ้ในกระบี่อซูล่าเนี่ย รู้สึกว่ามันจะมีมาขายในร้านค้านะ แต่ว่ามันน่าจะมาประมาณวัน วันที่ห้าป่ะ เนี่ยเนี่ย คือวัน มัน มันจะมีวันที่มัน มันมาขายอยู่อะ หรือตอนนี้มัน มันมีมาละ เดี๋ยวผมขอไปเช็คแป๊บนึง อ๋อ นี่ไงมันมีมาแล้วนี่หว่า อ๋อ มันมีขายเป็นรายวันด้วยเหรอ อืม สำหรับใครที่จะใช้กระบี่อาชูล่านะ ก็แนะนำให้ ให้ซื้อตั้งแต่วันนี้ไปเลย เพราะว่ายังไงมันก็น่าจะคุ้มนะ เพราะว่าใคร ใครที่จะเอาสกรีนอ่ะ มันจะตกอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ สิบสี่ สิบสี่ รอบใช่ปะ ในการที่จะเอาสกรีนอ่ะ เออ งั้นก็น่าซื้ออยู่เนาะ อืม แล้วก็อันนี้ล่ะ อันนี้ซื้อได้ ยี่สิบห้า โอ้โห สองหมื่น เพชรเลยเหรอ สองหมื่น เพชรในวันแรกเลยเหรอวะ ถามจริง เฮ้ย ไม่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  อันนี้ดิ ซื้อนี้ก่อนดีกว่า อันเนี้ยแพงเว้ย แนะนำให้ซื้อ แนะนำให้ซื้ออันนี้นะ อันนี้แพง อย่าไปสรรหาซื้อกันนะทุกคน ซื้อนี้อันนี้ดีกว่า รายวัน ตกวันละ หกพันแปดร้อย เออ ซื้อ ซื้อนี้ดีกว่า แล้วก็ใครที่อยากจะซื้อไออาชูล่านี่ก็ซื้อได้ มันจะตกอยู่วันละเท่าไหร่เนี่ย วันละประมาณ โอ้โห หมื่นกว่าๆเลยวะ เอา แต่ผมขอซื้อให้เป็นตัวอย่างเลย เออ ซื้อให้เป็นตัวอย่างก็เดี๋ยวผมจะซื้อทั้งสองอย่างให้เลยนะ แต่ไอ ในกระบี่อสูร่าเนี่ย ถ้าไม่ได้อยากได้พวกสกงสกรีน จริงๆอ่ะ ไม่จำเป็นต้องไปซื้อนะ ผมแนะนำเลย ผมมองว่าแม่งแพงไปว่ะ อันละพันหกเนี่ย เออ ผมแนะนำอ่ะ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะเล่นเอาพวกวงวงแหวนอ่ะ อ่ะ แนะนำซื้ออันนี้อยู่ละ อันนี้ซื้อวันละสิบแพ็คพอเนาะ เพราะว่ามันจะตกอยู่ที่วันละประมาณ หกพันแปดร้อยแปดสิบ เพชรเนาะ อ่ะ ก็แนะนำให้ซื้อตรงนี้เลย อ่ะ เดี๋ยวผมซื้อให้ดูเลย อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวไปสุ่มให้ดูด้วย อ่ะ มีสี่สิบเนาะ ก็เพชรแม่งก็ลดลงมารัวๆเลยวะ อ่ะ อันนี้ผมเองก็จะซื้อให้ดูเลย แล้วเดี๋ยวเอาไป สุ่มให้ดูไปพร้อมๆกันว่ามันเป็นยังไงเนาะ แต่ส่วนใหญ่แม่งมักเกลือเว้ย สี่อันเนี่ย เชื่อผม เออ ตอนนี้แม่งเหลืออยู่ สองหมื่น กว่าๆแล้ว <laughs> อ่ะ ตะกี้เราใช้เพชรไปประมาณหมื่นกว่าๆเนาะ ก็อย่าลืมมารับกันด้วยนะ นี่เลย ก็เราจะได้เพิ่มมาอีกประมาณเท่าไหร่เนี่ย เอ้ย ไม่ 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 ไม่ใช่ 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 ตรงนี้ ตรงนี้ เนี่ย ว้าว โอ้ เราเกือบได้อันนี้นะ เราเกือบได้อีกเท่าไหร่เนี่ย อีก อีกเยอะอยู่ เออ จริงๆก็กิจกรรมนี้ใช้ประมาณ สามหมื่น ก็น่าจะเพียงพอแล้วมั้ง ถ้าไม่ได้ อยากได้อะไรมากกันนะ ก็กิจกรรมนี้อย่าลืมนะว่ามันทุกครั้งที่เราได้ทำการอันเนี้ย จุดพลุไปอ่ะมันจะได้เป็นอันนี้มันได้เป็นแพ็คที่แบบว่ามันให้เพชรอะนะ เออ มันก็ให้ มันก็ให้เพื่อนทุกคนในเซิร์ฟนั่นแหละ เออ มันก็คุ้มๆอยู่นะ เออ ส่วนอันนี้ล่ะ อ่า นี่ก็ให้เป็นเพชรเหมือนกันนี่หว่า เฮ้ย เจ๋งว่ะ งั้นเดี๋ยวผมขอสุ่มอันนี้ก่อน อ่า มันก็สามารถเลือกสุ่มได้ระหว่างครั้งเดียวกับห้าครั้งเนาะ ก็อันนี้สุ่มทีละครั้งก็ได้ ไอใช้พลังงานนี่เดี๋ยวต้องค่อยๆทำเรื่อยๆนะ คือเซิร์ฟเวอร์ผมอะ มันอันนี้อยู่แล้ว มันมีกิจกรรมของทะลวงไป แปดสิบเก้า เนาะ ยังไงผมก็ต้องใช้ อี เอ็กซ์ พี เป็นพันอยู่แล้ว ลอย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  ก็เดี๋ยวอังเปานี่มันกดแจกรวดเดียวได้ปะ อ้าว มันกดแจกรวดเดียวไม่ได้แล้วหรอ อ๋อไม่ได้ผม ผมจำผิดเซิร์ฟนี่ว่ะ <laughs> ตอนนี้คือ ตอนนี้คือเซิร์ฟเวอร์ เซิร์ฟเวอร์ จี อ่า จีนกับไต้หวันอะ คือสองเซิร์ฟเนี้ยมันสามารถกดแจกอังเปารวดเดียวทีเดียวได้ละ เซิร์ฟเวอร์ไทยไม่ยังไม่ ยังไม่มีเลยเหรอ ระบบอย่างนั้น <laughs> อ่ะปะ เดี๋ยวเราลองดูสำหรับ ยี่สิบ นะ อ่ะ ยี่สิบ ดูว่าจะได้อะไรบ้าง กดออกมาปุ๊บ แทแดม หุย มาถึงได้จิต ได้จิต ได้จิตลุงเลย ว้าว เป็นเดือนใหม่ที่ค่อนข้างที่จะดีอยู่เหมือนกันนะเนี่ย อ่า แล้วก็เราก็กดแชร์ แชร์อั่งเปาไป เราก็ยังไม่รับนะ ก็มันจะได้ตกตกวันหนึ่งประมาณละเกือบพันกว่าๆแล้วมั้ง ถ้าจะไม่ผิดนะ มารอบสองได้เป็นอันนี้นะ ชิ้นส่วนกระบี่ อสูล่า แล้วก็เป็น แหวน เออ ใครที่อยากได้แหวนก็มาได้จากกิจกรรมนี้เลย ก็ผม ผมน่าก็น่าจะต้องใช้เยอะอยู่นะสำหรับแหวนนะ เพราะมันเพิ่งแปดแสนเองอะ ปุ๊บ โอเคได้แหวนรัวมาก แต่จริงๆอยากได้ชิ้นส่วนของอันนั้นก่อนนะ ชิ้นส่วนที่เป็นแบบชิ้นส่วนของไอ้อะไรนะกระบี่ซิลหลัวนะ ถ้าได้อันนั้นมานะ บอกได้เลยว่า จะทำขึ้นสีลุงได้ อ่า อันนี้ไม่ค่อยมีอะไรเนาะเฉยๆ พยายามให้มันได้แหวนไว้บ่อยอะกำลังดี อืม แต่ถ้าเกิดว่าใครที่แบบไม่มีของที่อยากได้อะไรเป็นพิเศษก็ถามว่าตู้นี้มันน่าสุ่มไหม ผมก็ คิดว่าเฉยๆนะ อ่ะ ได้กระบี่มาด้วย อ่ะ ได้ในกระบี่มา ก็ถือว่าโอเค เรามีเรามีฟันห้าอันละ รับมา ปุ๊บ โอเค แหวนออกบ่อยอยู่ แล้วก็เป็นชิ้นส่วนสีแดงก็ไม่ได้แย่นะ คือชิ้นส่วนสีแดงนี่ของผมนี่ยังไม่ค่อยจะมีเยอะอะไรเลย ของกระบี่ซิลหลัว เพราะผมรู้อยู่แล้วว่ากิจกรรมนี้มันจะมาในอนาคต ผมเลยเลือกที่จะไม่สุ่มหรือว่าไปยุ่งเกี่ยวอะไรกับ artifact ของกระบี่ซิลหลัวเลย อันนี้แหวนอะไรวะ อ๋อ อันนี้แหวนเอาไว้เตรียมทำขึ้นล้านปีได้อยู่ โอเค อ่ะเหลือสามสิบ อืม เฮ้ยแต่นั้นมันมันไม่ออกเลยนะ ไอ้สีลุงอะ มันมี rate ปะวะ เดี๋ยวผมไปดูแป๊บนึง อ่ะ ผมขออนุญาตดูแป๊บนึงนะ อ่า การันตีแพ็กประจำ อ่า ลำดับตัวของอาซูล่าใน สามร้อย เนาะ แล้วก็ อ๋อ ก็คือไออันเนี้ยมันการันตีตอน สามร้อย แล้วก็อันเนี้ยมันการันตีตอน หนึ่งร้อยห้าสิบ เท่ากับว่าต้องสุ่ม สามร้อย เลยเหรอ สุ่ม สามร้อย เพื่อที่จะเอาอันเนี้ยนะ <laughs> สามร้อย เลยเหรอวะ แป๊บนึงนะ ตะกี้เราสุ่มไปแล้ว เจ็ดสิบ โห งั้น งั้นหยาบอยู่เหมือนกันนะเนี่ยทุกคน <laughs> ถ้าเพชรไม่เยอะนี่ก็ไม่ ไม่แนะนำอ่ะนะ สามหมื่นเหรอ มันจะครบปะวะ สามหมื่น เออ เอาเถอะ เผื่อ เผื่อลัคกี้ไง เออ เผื่อลัคกี้ เผื่อโชคดี มันก็ไม่ใช่ทุกคนที่จะดวงเกลือหรอก อย่างเช่นผม อย่างเงี้ย โอเค ได้กระบี่มาอีกละ สวย ตอนนี้กระบี่เรามีหกเล่มละ เดี๋ยวดูตอนขูดกันว่าเราจะ double เกลือไหม อ่า เดี๋ยว ให้ดูเลย อ่ะ ให้ดูความเค็มของมันก่อน ว่ามันคุ้มค่าแก่การที่จะ ใช้เพชรหรือเปล่า เออ แล้วก็ให้เพื่อนๆได้เอาไปประกอบการตัดสินใจด้วยว่า เฮ้ย กิจกรรมนี้แม่งไม่คุ้มว่ะ พี่คนนั้นแม่งสุ่มแล้วแม่งเกลือยิบหายเลย โอเค ได้ อันนี้มาเรียบร้อยละจิต อ่ะ ตอนนี้สุ่มครบแล้วเนาะ ก็เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเรามา อ่า ชักดาบของอาชูล่ากัน ก็ตอนนี้มีเท่าไหร่เนี่ย ตอนนี้มีประมาณหกอันเนาะก็ของรางวัลก็ประมาณนี้นะก็คือวันนี้จะจะยังไม่ได้การันตีหรอกการันตีมันอยู่ที่สิบเก้าเนาะสิบไอ้สิบ สิบสี่ สิบเก้า ยี่สิบสี่แล้วก็สี่สิบเก้าไอ้สี่สิบเก้าเนี่ยแม่งเกินเกินเอื้อมไปหน่อยวะสี่สิบเก้านี่ถ้ามันคิดเป็นเพชรนะเท่ากับว่าแม่ง เท่าไหร่เนี่ยโอ้โห คือแพงมากเลยนะมันอันละเท่าไหร่นะ มันอันละพันอันนี้ปะ มันรู้สึกว่ามันจะอันละพันประมาณพันหกปะ เออ ถ้ามันอันละประมาณพันหกเดี๋ยวไปไปดูอีกรอบหนึ่งเพื่อความชัวร์เพื่อความชัวร์ อันไหนวะนี้เนาะ อ๋อนี่ลืมจะลืมไปได้ก็คือหลังจากที่เราได้ทำการไอจุดพลุไปอ่ะก็มันมันจะมีแจกกระบี่เนาะอ่ะมารับกระบี่มารับกระบี่อ่า ก็เนี่ยถ้าเกิดสะสมครบใช้ใช้ทั้งหมดกี่อันกี่อันก็อย่าลืมมารับของฟรีในส่วนตัวนี้ได้เนาะ เออ ก็เรียกได้ว่ามันก็น่าจะดีอยู่พอสมควรเลยก็อันนี้มันตกอยู่ที่เท่าไหร่เนี่ยหนึ่งพันหกร้อยแปดสิบแปดเนาะ ก็ใช้ประมาณสี่สิบเก้าอันก็ ตกอยู่ที่ประมาณ แปดหมื่น แปดหมื่นสองพัน เพชรนะสำหรับใครที่อยากจะ เอาไอ้ไอ้เนี่ย ไอ้เนี่ยเนี่ยไอ้เนี่ยเนี่ย แปดหมื่นเพชรอะถามว่าคุ้มไหมอะผมมองว่าแม่งไม่คุ้มเลยเว้ยถ้าถ้ามันจะโดนแปดหมื่นอะ แต่ถ้ามันได้ไอ้แหวนนี้รัวๆไม่รู้ว่าผมไม่รู้นะว่ามันคุ้มไหมนะสำหรับแปดหมื่นอะนะ เออมันจะได้สกี่อันกันเชียวไอ้แปดหมื่นอะ แต่ถ้าได้สกรีนอะ สำหรับใครที่แบบว่าไม่มีสกรีนห้าดาวอะไรเลยนะผมก็แอบรู้สึกว่ามันก็เหมือนจะคุ้มอยู่มั้ง หรืออาจจะไม่คุ้มเท่าไหร่วะ แต่ส่วนใหญ่ยังไงก็น่าจะได้พวกนี้เยอะเยอะอยู่ละเนี่ยไอ้พวกเนี้ยเนี่ยนะไอ้พวกข้างล่างข้างล่างเนี่ยไอ้สกรีนเนี่ยไม่ค่อยออกหรอกมันจะได้แต่ไอ้เนี้ยเนี่ยไอ้ไอ้เนี่ยโดยเฉพาะไอ้เนี่ยไอ้เนี่ยนี่น่าได้อย่างบ่อยเลยแม่งน่าด่าใช่ไหม ก็เดี๋ยวตอนนี้มีมีอยู่ทั้งหมดประมาณเก้าอันเนาะเดี๋ยวผมสาธิตให้ดูเลยว่ามันจะเกลือขนาดนั้นจริงไหมอ่าดูดูนะ อ้าว อ๋อคลิกเพื่อขุดสมบัตินี่ไง เนี่ยเห็นไหมมันมีมามันมีมานะแต่แต่มันไม่ให้อ่ะครั้งต่อไปครั้งต่อไป แต่รู้สึกว่ามันมันมันกดขูดไม่ได้แล้วนะ อ๋อมันกดได้มันกดได้มันต้องกดคลิกขวานะทุกคนเออเผื่อเผื่อใครไม่รู้ก็อันนี้ทุกถามว่าได้อะไรผมคิดว่าได้ตรงกลาง อ้าวไม่ใช่หรอ โอ้ได้อันบนว่ะ <laughs> ปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอ้เฮ้ยอันเนี้ยผมผมมั่นใจเลยว่าได้ตรงนี้ <laughs> เชื่อปะยังไงก็ได้ตรงนี้เว้ยทุกคนได้ตรงกลาง ลองดูลองดู นั่นไงผมว่าละ <laughs> ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ อันนี้น่าจะได้อ่าไม่อันล่างก้อนบน โอเค ต่อไปล่ะปุ๊บปุ๊บโอ้อันนี้แม่งอาจจะได้สกรีนนะอันนี้อันนี้อาจจะได้สกรีนอยู่ ไม่ได้ด้วยโอ้โหอันนี้ยังไม่ได้อีกเหรอ โอ้โหอันนี้แม่งอย่างอย่างแย่เลย โอ้โห โอ้โหทุกคนอันนี้แม่งน่าสนใจนะ เออแต่แม่งการันตีอันข้างล่างอันเนี้ยเชื่อผมไหม หุ้ยไม่ว่ะทุกคนอันนี้ได้เป็นแพ็คเลือกสกรีนว่ะเอาว่าเอาว่าเฮ้ยอันนี้สุ่มไปเท่าไหร่เองอะสุ่มไปประมาณแปดเองนะ เออผมสุ่มไปประมาณแปดเองอะผมได้มาหนึ่งอันแล้วอะ อ๋อก็คือถ้าเกิดว่าเราได้แปดแล้วคือมันจะการันตีเลยเว้ยทุกคน อ่ามันสังเกตว่ามันจะการันตีเลยแล้วก็ของรางวัลน่ะมันก็จะเหลือแค่หนึ่งนะแสดงว่าเราจะได้มันอีกแค่ครั้งเดียวเท่านั้นเนาะ เอางั้นแสดงว่าไอ้อันนี้ก็ได้แค่อันเดียวเลย อันนี้ได้อันเดียว อันนี้ก็ได้อันเดียวเหรอ อันนี้อันอันนี้ได้อันเดียวก็ เอ้ย เอส พี แม่งเหลือหนึ่งอันว่ะ โอ้แสดงว่าถ้าเกิดว่า เอส พี มันออกแสดงว่าเราก็จะได้ไอ้พวกนี้รัวๆๆๆๆๆชิบหายแล้ว เรียบร้อย เออถามว่าคุ้มไหมอ่ะตอนนี้เราเสียไปเท่าไหร่เสียเราเราเสียไปประมาณ อ่าตอนนี้นะเดี๋ยวเราดูกันว่าเราเสียไปประมาณเท่าไหร่ ตอนนี้เราเสียเพชรไปประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน เนาะ หนึ่งหมื่นสามพัน เราได้ เราได้จิตจิตสีอ่าจิตสีลุ้งของอันนี้มา สองอันแล้วก็แหวนแหวนนี้ได้มากี่วงเดี๋ยวผมไปดูก่อนใน อ่าเราได้มาประมาณสิบวงเนาะ ถามว่าสิบวงเยอะไหมก็ถ้าเทียบเป็นเพชร หมื่นสามพัน ผมมองว่ามันก็เยอะอยู่นะ เออไม่รู้ว่ามีใครได้ได้เยอะกว่านี้ไหมก็คือ หมื่นสามพัน ในที่นี้คือมันได้อ่า ชิ้นส่วนกระบี่ซิวหลัวในส่วนตัวนี้มาด้วยนะเอออย่าลืม ก็เนี่ยกดเลือกไปปุ๊บ ปุ๊บอ่าแล้วก็อีกอันนึงอ่ะ อันที่เป็นสีทองอยู่ไหนวะ สีทองสีทอง อืม อันนี้นี่ อ่ากดเลือกไปปุ๊บ แล้วก็ปุ๊บ แล้วเราก็ไปไปใช้เลย กระบี่สีทองก็มันอยู่ตรงไหนนะ ไม่ดิมันไม่ได้อยู่ตรงแถวนี้ต้องไปตรงนี้ เออเป็นนะ ตำแหน่งเทพปะนี่ไง อ่ะแล้วเราก็ได้เวลาเปิดเอ้ยผมลืมวันนั้นวะลืมจิตสีรุ้ง ได้มาต้องสองอันอย่าลืมมาใช้กันด้วย นี่ไง ทีนี้เราก็จะได้ครบทุกอัน ยกเว้นไอ้สองช่องที่อยู่ตรงกลาง แล้วก็พอเราทำครบสองช่องที่อยู่ตรงกลางได้มันก็จะกลายเป็นสีรุ้งอะนะ เออถ้าเท่าที่ผมไปดูของคนจีนมานะไม่รู้ว่าจะต้องอัพให้เต็มทุกช่องหรือเปล่าแต่เท่าที่ผมไปดูของ คนจีนมาถ้าเกิดว่ามันได้สองช่องนี้ครบอะมันจะกลายเป็นสีรุ้งทันทีเลย ก็ใครที่อยากจะทำอันนี้ขึ้นสีรุ้งก็ได้จากกิจกรรมนี้เท่านั้นแหละส่วนกิจกรรมที่จะมาในอนาคตส่วนใหญ่มันจะเป็นแพ็กสุ่มนะ ถามว่าคุ้มไหมก็ไม่ค่อยคุ้มขนาดนั้นนะ ที่จะมาในอนาคตนะ ส่วน skin อะ skin นี่มันเป็นแบบที่เลือกนะ ก็อยากใครอยากได้ skin แบบไหนก็สามารถเลือกเอาได้เลย อืม ส่วนตัวผมนี่ผมจะเลือกเอา skin อะไรนะ จริงๆก็อยากได้ของปิปิตงอยู่เหมือนกัน แต่ว่าอยากได้อยากได้เชลเลนเสีย แต่ก็ไม่ได้เล่นเชลเลนเสียแล้ว เออ ทีนี้แม่งคิดหนักเลยวะ <laughs> งั้นงั้นก็เก็บเก็บไว้ก่อนก็แล้วกันนะ แต่คิดว่าสุดท้ายผมน่าจะเลือกเลือกแลกเชลเลนเสียมา แล้วก็ อ่า ตอนนี้ถังซานผมมันแค่
怨恨罪恶之业若不止，
สามดาวนะ ผมอาจจะแบบว่า
亲手斩断。
กลับไปเล่นเชลเลนเสียก่อนอะไรประมาณนั้น <laughs> ก็โอเค เอาเป็นว่าคลิปนี้ผมต้องขอจบไปเพียงเท่านี้ก็แล้วกันเนาะ ใครที่มีความคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์กันไว้ที่ด้านล่างคลิปด้วยนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปด้วยนะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย เจนี่ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ